สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามาชมสวนดอกไม้นะคะทุกคน เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ
รีวิวก่อน
นี่
ตอนนี้เป็นช่วงนี้เป็นหน้าดอกไม้เมืองเหนือค่ะทุกคน
เขาฟังรู้เรื่องเห็นไหมมีแต่แกแหละฟังไม่รู้เรื่อง
มาดูค่ะ
อ๋อ พี่เขารู้เรื่อง
เข้ามาในดงนี้ออกไม่ได้เลยทุกคน
นี่เขาคนเหนือในอีสาน
มันสวยทุกอย่างเลย สวยทุกดอก สวยทุกแบบสวยแบบ
พ่อ
เป็นไงล่ะ
ปังๆทุกคน
พ่อรู้อีกเหรอว่าพี่เขาคนเหนือเหนือหรือเปล่าคะ
ดูสิ ทั้งดอกกุหลาบไฮเดรนเยีย
พ่ออะ
ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เต็มไปหมด ไม่รู้ชื่อค่ะทุกคน
ตายแล้
แต่รู้ว่าสวยมาก
ว
ดูดอกกุหลาบทุกคน
เออมันก็เป็นดอกหน้านี้นี่ว่ะ
ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ดูสิไฮเดรนเยียมีทั้งสีม่วง สีน้ำเงิน สีชมพู
ฉันหลงเข้าสวนต้นไม้ฉันจะตาย
สุดจัดทุกคนปังมาก
ตรงนี้แหละ
ปังปุระยีไม่รู้พูดว่าอะไรทุกคน ที่นี่คือสวนดอกไม้ในทอนะคะ
สวยมากเลยทุกคน
เป็นสวนดอกไม้ เป็นร้านขายดอกไม้ในทอดอนเมืองค่ะทุกคน